สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยฮานอยกันอีกเช่นเคย ทางช่องจูจุก6395 แนวทางเลขเด็ดค่ะ แนวทางหวยฮานอยจะมีให้รับชมกันทุกวันเลยนะคะ แอดก็จะวางทั้งหมด 2 สูตรนะคะ สูตรที่ 1 เน้นวิ่งรูดตัวเจาะ ส่วนสูตรที่ 2 เน้นจับชุดวิน 2 ตัวนะคะ ก่อนจะมารับชมแนวทางหวยฮานอยของวันนี้กันนะคะ ย้อนไปดูผลการออกรางวัลทั้ง 3 ฮานอยกันก่อนนะ พร้อมกับแนวทางของเมื่อวานที่แอดได้วางไว้ทั้ง 2 สูตรนะคะ เรามาตรวจ ผลการออกรางวัลกันก่อนนะคะ ขอโทษทีนะคะ บางทีอาจจะมีเสียงรถเล่นผ่านบ้างนะคะ เพราะว่าบ้านแอดจะอยู่ติดถนนนะคะ ค่ะ เรามารับชมก่อนเลยนะคะ สูตรที่ 1 นะ เน้นวิ่งรูด เด่น 7 รอง 8 ค่ะ แนวทางเมื่อวานนะ สูตรที่ 1 เรามาดูผลการออกรางวัลทั้ง 3 ฮานอยของเมื่อวานนะคะ ฮานอยพิเศษ 3 ตัวบนออก 508 ล่างออก 52 ค่ะ เข้า 8 นะคะ มาตัววิ่ง ตัวรอง เรามาดูเจาะกันค่ะ อยู่ในหลักหน่วยนี้สามารถเจาะได้นะคะสามารถวิ่งรูดได้ด้วยนะคะ เรามาดูตัวเจาะก่อนละกันค่ะ ตัวเจาะแอดไม่ได้วางนะคะ ไม่เข้านะ เจาะไม่มีนะ ก็คือเข้าแค่วิ่ง ถ้าใครได้รูดก็เข้าเช่นกันค่ะ เข้าวิ่งรูดเด้อ ล่างออก 52 บอกเข้าเด้อ ฮานอยปกติค่ะ 3 ตัวบนออก 365 ล่างออก 56ไม่มี 7 กับ 8 มาเลยเนาะ ก็บอกเข้าทั้งบนล่างเลยเด้อ แต่ว่าออกเลขซ้ำกันนะคะเนี่ย เพียงแค่ออกกลับกันเท่านั้นเอง ฮานอย VIP ค่ะ บนออก 648 ล่างออก 34 8 มาหลักหน่วย ก็เข้าวิ่งตัวรองค่ะ เจาะมี 48 ไหม ไม่มีนะคะ แอดไม่ได้เจาะ ก็ ถ้าใครได้รูดก็เข้านะคะ เพราะอยู่ตำแหน่งที่รูดได้นะ 2 ตำแหน่งนี้สามารถรูดได้ค่ะ แต่ถ้าอยู่หลักร้อยจะได้แค่วิ่งนะคะ อันนี้ก็เข้าวิ่งรูดนะ ล่างออก 34 ไม่เข้าค่ะ สรุปแล้วแนวทาง ฮานอยสูตรที่ 1 นะคะ เน้นวิ่งรูด เข้าวิ่ง 8 ค่ะ แต่ 7 ไม่เข้านะ มาแค่ 8 แล้วก็เข้าวิ่งรูดฮานอยพิเศษ 08 บน และ 48 บนค่ะ วิ่งรูด VIP ฮานอยปกติไม่เข้าเลขเจาะไม่เข้านะ ยังไงแอดก็ขออภัยด้วยนะคะ เลขเจาะไม่เข้า เสียดายจังเลย แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะมันก็ผิดถูก มันก็มีเข้ามีหลุดกันบ้างเนาะแอดก็ขออภัยด้วยนะส่วนใครได้วิ่งรูด8เนี่ย2ฮานอยนี้แอดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เดี๋ยวมารับชมสูตรที่2กันต่อนะคะ มารับชมสูตรที่2ของเมื่อวานนะคะพร้อมกับผลการออกรางวัลเมื่อวานกันนะมาเทียบกันนะคะว่าเข้าไหม ก่อนอื่นเรามาดูวิน3ตัวก่อนนะคะเผื่อท่านผู้ชมบางท่านอาจจะจับวิน3ตัวด้วยค่ะ ฮานอยพิเศษบนออก508ไม่เข้านะคะปกติ365ไม่เข้า VIP 648ก็ไม่เข้าค่ะ วิน3ตัวไม่แตกเลยนะคะทีนี้เรามาดูวิน2ตัวบ้างค่ะ ฮานอยพิเศษบนออก08ล่างออก52 0852ไม่เข้า ฮานอยปกติบนออก65ล่างออก56ก็ไม่เข้านะคะ VIP บนออก48ล่างออก34 48ไม่เข้า ส่วน34นี้ มีค่ะมีในตารางนะ แล้วก็มาแถวแรกเลยค่ะตัวสุดท้าย34มาตัวตรงเลยค่ะ ตัวที่ชอบไม่มีนะคะ ยังไม่หลุดนะสรุปแล้วชุดสูตร2เข้า34 VIP ล่างค่ะ มาตัวตรงเลย นอกนั้นไม่เข้าเด้อ ก็ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะถ้าใคร เจาะตัวนี้นะคะ เลือกชุดวินตัวนี้นะแล้วก็มา ฮานอยสุดท้ายด้วย34นะคะ ก็แอดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะผิดถูกก็ขออภัยด้วยเช่นกันค่ะเดี๋ยวมารับชมแนวทางหวยฮานอยของวันนี้กันต่อเลยนะคะ มารับชมแนวทางหวยฮานอยของวันที่2พฤษภาคม2564ของวันนี้กันต่อเลยนะคะ มาดูสูตรที่1ค่ะ จับเน้นวิ่งรูดตัวเจาะนะคะ แนวทางวันนี้นะคะ สูตรที่ 1 เน้นวิ่งรูดเด่น 3 รอง 0 ค่ะ จะมีชุดเจาะทั้งหมด 9 ชุด แบ่งเป็นชุดเด่น 3 ชุด ชุดรอง 3 ชุด และชุดกัน 3 ชุดนะคะ ชุดเด่นมี 31 34 36 ชุดรองมี 03 06 08 ชุดกันนะคะ มี 35 38 และ 01 ค่ะ แอดจะเน้นตัวที่ชอบเป็นพิเศษ เพียงแค่ 4 ชุดเท่านั้นนะคะ ดึงมาจาก 9 ชุดนี้นะคะ มี 31 03 08 และ 38 ค่ะ 4 ชุดนี้นะคะ ที่แอดชอบเป็นพิเศษ ถ้าใครชอบน้อยชุดจะตามแอดก็ได้นะคะ 4 ชุดนี้นะ ถ้าไม่ชอบชอบ 9 ชุดนี้ตามนี้เลยค่ะ หรือจะ ชอบเน้นวิ่งรูด ตามนี้เลยนะคะ หัวใจหลักของสูตรที่ 1 คือเน้นวิ่งรูดค่ะ ก็เป็นเพียงแค่แนวทางสูตรที่ 1 นะคะ เดี๋ยวเรามารับชมแนวทางสูตรที่ 2 กันต่อเลยนะคะ มารับชมแนวทางสูตรที่ 2 กันต่อเลยค่ะ เป็นการจับชุดวิน 2 ตัวในตารางนี้นะคะ เลขในตารางจะมีทั้งหมด 6 ตัวนะคะนำมาจับชุดวิน 2 ตัวนะ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดจะชอบจับ 3 ตัวก็ลองจับกันเอาเองนะคะ ทีนี้แอดจะจับเพียงแค่ 2 ตัวให้นะคะ มีในตารางเลข 8 เลข 4 เลข 6 เลข 5 เลข 9 และเลข 7 ค่ะนำ 6 ตัวนี้จับวิน 2 ตัวก็จะได้ทั้งหมด 15 ชุด 5 แถวนี้นะคะ ก็แถวแรกเลยนะคะจะมี 84 86 85 89 และ 87 แถวที่ 2 มี 46 45 49 และ 47 แถวที่ 3 นะคะ มี 65 69 67 แถวที่ 4 มี 59 57 แถวสุดท้ายค่ะ แถวที่ 5 มี 97 รวมทั้งหมด 15 ชุดนะคะ แอดก็จะเน้นตัวที่ชอบเป็นพิเศษ 6 ชุด 6 ชุดเท่านั้นค่ะ จาก 15 ชุดนี้นะคะ 6 ชุดนะคะ มี 84 85 87 45 69 และ 97 ค่ะ ถ้าชอบน้อยชุดตามแอดได้นะคะ มี 6 ชุดนี้นะ หรือถ้าใครไม่ชอบ ชอบ 15 ชุดนี้ตามนี้เลยนะคะ จะเลือกชอบชุดใดชุดหนึ่งก็ได้แล้วแต่นะคะ ก็แล้วแต่เทคนิคของการ ของความชอบของแต่ละบุคคลนะคะ จะเทียบเลขกันก็ได้นะ ก็ ถ้าใครแบบ กำลังฝึกหัด ฝึกทำสูตรแนวทางหวยฮานอยก็ลองมาเทียบเลขกับของแอดดูก็ได้นะคะ ก็เป็นเพียงแค่แนวทางสูตรที่2นะคะ แอดก็ได้วางครบทั้งหมด2สูตรเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ เลขมีเข้ามีหลุดได้เสมอนะคะ ผิดถูกแอดก็ขออภัยไว้ล่วงหน้านะคะ ยังไงก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยทุกครั้ง ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมเข้ามารับชมเพื่อความบันเทิงกันค่ะ ก็ ยังไงก็ สองสูตรนี้แอดก็ ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันค่ะ ยังไงก็มาลุ้นกันนะคะว่าแนวทางทั้งสองสูตรของแอดเนี่ยสูตรไหนมันจะปังบ้างนะคะ จะเข้าดีหรือเปล่านะคะ ก็ หากท่านผู้ชมท่านใดชอบคลิปนี้นะคะ ชอบแนวทางของวันนี้ รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะ แล้วก็รบกวนฝากกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ เวลาแอดมีแนวทางเลขเด็ดมาใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดการรับชมนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านมากๆค่ะ ที่เข้ามารับชมแนวทางเลขเด็ดทางช่องของแอดกันนะคะ แนวทางมีให้รับชมทุกวันโดยเฉพาะหวยฮานอยนะคะ ส่วนหวยลาวหวยมาเลหวยไทย ก็จะ มีตามรอบของหวยนั้นๆนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วกันค่ะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ค่ะ จะได้ไม่พลาดนะ และแอดมีคลิปเลขเด็ดมาใหม่ๆอะค่ะ ยังไงก็ขอบพระคุณทุกท่าน อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ